ครับถนนพิกุลทองนะครับ ตรงซอย 1นะครับ ตรงข้ามประปา ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับ เหตุเกิดรถเก๋งแท็กซี่ครับ ออกมาจากซอยครับ โดยไม่แล รถกระบะนี่มาตรงครับ ชนเข้าประสานกันเต็มๆ ตรงนี้เกิดเหตุบ่อยมากครับ ด้วยความที่มันมืดกันครับ ไม่มีเส้นไอ้กระจกเงานะครับ ไว้มองนะครับ ว่ามีรถทางตรงมาไหมครับ ครับ แท็กซี่คันนี้ออกมาจากซอย 1นะครับ ซอยตรงข้ามประปา กระบะนี้มาตรงนะครับ มาจากถนนพิกุลทองนะครับ ขับตรงมาปุ๊บ แท็กซี่ก็มาปุ๊บเลี้ยวเลยครับ ปึ้งเข้าข้างหน้านี่ครับ ยุบไป แล้วก็กระบะด้านซ้ายครับข้างหน้า นะครับข้างหน้า พอดีผมเห็นเหตุการณ์พอดีกันครับ หน้าบุ เกิดบ่อยมากนะครับ ถนนสุนทรอุทิศ 1นะครับ ในซอยนี้ เกิดเหตุการณ์เดิมๆก็คือรถตัดเนี่ยครับ จากซอย ออกจากซอย 1 ตอนนี้ขี่ตรงมา มาบวกกันประจำ ทางแก้ไขก็เป็นทางแก้ไขชั่วคราวก็ต้องมีกระจกนะครับ กระจกสะท้อนบอก กระจกเงาครับ บนหัวมุมครับ เพราะว่าผู้ที่ขี่มาทางแยกก็จะได้สังเกตว่ามีรถมาหรือไม่ อันนี้ก็ไม่มีนะครับผม ก็ต้องวานขอเทศบาลนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เกิดหลายครั้งแล้วนะครับ เดือนหนึ่งมีให้เห็นประมาณครั้งสองครั้งอยู่แล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ